อยากให้อาจารย์แนะนำว่าควรเป็นกราฟแบบไหนที่เทรดได้ โอเค กราฟแบบไหนที่เทรดได้เนี่ยก็ย้อนกลับมาที่เดิม อย่างเช่นในวันนี้นะครับ อย่างวันนี้ทำไมผมจึงเทรด ยู เอส ดี เจ พี วาย อ่ะเรามาดูกราฟกัน กราฟของการเทรด ยู เอส ดี เจ พี วาย แน่นอนครับ คอนเซปต์เนี่ยก็คงยังเป็นคล้ายๆของเดิมอยู่นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราลองมาตีกรอบตัว เอ็น ที เอช ตรงเนี้ย นี่คือกรอบของ เอ็น ที เอช ที่เป็นแนวรับประจำสัปดาห์ใช่ไหมครับ แล้วก็ตีไปทางซ้ายมือ แล้วสังเนี้ยเราจะเห็นว่าตัวเนี่ยนะครับ เห็นไหม ตัวสวิงตรงนี้เห็นไหมครับ ว่าตรงเนี้ยสวิงแล้วก็สวิงใช่ไหมแล้วก็ลงมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าราคาลงมาอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะซ้อนทับกับทางซ้ายมือ ที่มันเป็นอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมันจะท้อนถึงอนาคต action ก็จะเท่ากับ reaction อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ตรงจุด buy ตรงตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่มันเข้าอยู่ในโซนตัว เอ็น ที เอช เอ็น ที แอล อยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการใดๆก็ตามถ้าเราได้ buy ในโซนนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกทางมากกว่ากำไรนั่นเอง ยู เอส ดี ซี เอ ดี เนี่ยถ้าถามนักเรียนที่เรียนไปแล้วเนี่ยถามว่าน่าเทรดไหม เพราะว่าผมเอาเส้น horizontal เส้นแนวรับที่เป็นแนวนอนมาวางทับเห็นไหมครับ สิ่งที่เราค้นพบคือเห็นไหมตรงจุดนี้ซ้อนทับไหมซ้อนทับแบบทับเลยทับทับแบบทับทับเลยนะครับไม่รู้จะทับยังไงแล้วนะครับแล้วด้านซ้ายมือมีไหมก็พอมีตรงตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ที่มันซ้อนทับกันที่เห็นได้ชัดคือตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ เพราะไอ้ตัว ยู เอส ดี ซี เอ ดี เนี่ยมันจึงมีความน่าเทรดในระดับ สิบ คะแนนนะครับ